สู่พี่น้องประชาชนด้วยนะคะ
ค่ะ ท่านประชาสัม
ขออนุญาต
ค่ะ ท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดคะ
ค่ะ
โดยรายละเอียดความรู้ที่วิทยากรนำมามอบให้กับผู้เข้าร่วมกิจกรรมมีเอ่อ
ให้เจ้าเดิน เผชิญเรื่องราวมากมาย มีดี และมีร้าย หลากหลายบนสะพานไม้คอนแคลจึงเป็นสะพานไม่มั่นคงความสุขทำลงลงลงคนกาแค่เธอเธอจับมือฉันลงก้าวมาสองใจสัญญาแม้คนของข้าไม่ปล่อยมือจึงเป็นสะพานที่ทอดยาว เหน็บหนาวให้แสงดาวแสงไฟ ไม่มั่นคงสักเท่าไหร่ จึงใช้ใจสาดแสงนำทาง โยโย่ โยโย่โยโยโย let's go สถานที่สักกันไปอันทุกมันได้ตั้งการเวลาจะไม่จะจะกันไปกันไปกันไปกันจะไม่ใช่ภาษีวิหกและไม่ใช่นกอสักกุลาจึงไม่อาจเป็นการสะพานมันใหญ่ที่ผ่านของใครอีกาในกระถางมันเป็นว่าอาจจะแสงอาทิตย์จิตใจไม่สม